ครับที่มาของวิชากายวุธนี่เป็นมายังไงครับผม
ที่มาของวิชากายวุธเป็นสิ่งที่แปลกใหม่นะครับสำหรับวงการ จริงๆแล้วเป็นของเก่านะครับวิชากายวุธมาจากที่ ครูได้ฝึกวิชาหลายๆอย่าง ของไทยนะครับ ตั้งแต่วัยรุ่นมาจนถึงปัจจุบันรวมตกผลึกมาเพราะนั้น ที่เรียนมาก่อนคือได้เรียนกับคุณพ่อนะครับได้สอนวิชาเกี่ยวกับ muayboran อันหนึ่งเรียกมวยทางจันทบุรีนะครับต่อมาเมื่อเข้ามาในกรุงเทพก็มาเจอ muay thai สไตล์ของ modern สมัยใหม่เราเวทีแล้วก็ไปเรียนที่รามคำแหง ระหว่างนั้นก็เห็นกระบี่กระบองนะเห็นกระบี่กระบองสำนักเรามีกระบี่กระบองด้วยก็เลย ชมรมเรามีกระบี่กระบองก็เข้าไปเรียนวิชากระบี่กระบอง ของไทย ในชมรม ในกระบี่กระบองของสำนักดาบเจ้ารามก็จะมีทั้งวิชาหลากหลายไม่ว่าจะเป็นอัตมาศตอนแรกก็จะมาจาก เขารวมตัวก่อนว่าประมาณ7สำนักคือมีพุทธไทยสวรรค์ประดุงศิษย์ ศรีไตรรัตน์นะครับพละ ก็มีทั้งมิตรจันทองพันนกมิตรจันทอง พันนักดาบพันนกนะครับแล้วก็มี ดาบทั้งปัตตานีที่ฝึกตอนนั้นนะครับก็ตอนหลังจะมาเจอดาบของ กีทัพกีของตันด้วยคือเป็นสายเขาเรียกสายกรมหลวงชุมพรหรือสายพละอีกอันหนึ่งเก่าๆนะนั้น หลังจากนั้นไปเจอที่อยุธยาก็ไปเจอดาบชวัย นะครับของ ที่หมู่บ้านชวัย หมู่บ้านหัวรอตรงนั้นได้ดาบชวัยขึ้นเหนือไปเจอครูพันยานะก็ได้ดาบทางเหนือมานะครับแล้วก็สุดท้ายก็ไปเจอดาบอัธมาศปัตตานีซึ่งก็อยู่ในซอยวัดเทพลีลาซึ่งเจอเป็นสายของที่ย้ายมาจาก ปัตตานีสมัยร.1แล้วก็มาอยู่ที่หัวหมากได้สอนลูกหลานไว้ตรงนี้ก็ได้เรียนต่อจากท่านสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นภาคอาวุธและมือเปล่าที่เรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนเนี่ยฝึกมากๆเข้าเรารู้ว่าของไทยมันคืออันหนึ่งเดียวกันแต่มันเป็นจิ๊กซอว์ต่อกันมาเนี่ยมันเลยเป็นหลกผลึกตกผลึกเป็นวิถีของไทยนะครับจนมาเจอมวยไชยาเนี่ยครับก็ยิ่งชัดขึ้นเพราะเป็นตัวชัดว่ามีพื้นฐานแต่แรกมาว่าเป็นของโบราณที่มีวิธีการฝึกอย่างถูกต้องถูกระบบ วิชาที่ถูกหายไปเลยต่อมือคือวิชาต่อมือจากมีดดาบเป็นมวยมันเลยต่อกันก็เป็นหนึ่งเดียวกันมาพอหนึ่งเดียวกันเสร็จปั๊บร่างกายเราโอเคละเราร่างกายกายเราสมบูรณ์แล้วที่เหลือคือจิต จิตที่ต้องเรียนรู้สะสมประสบการณ์เนี่ยเพื่อที่จะตอบสนองการรับการใช้การตอบโต้การลุกการรับเนี่ยก็เกิดการองค์รวมขึ้นมาจิตที่เราฝึกสมาธิจากวิปัสสนาญาณของพุทธศาสนาเนี่ยก็เลยมาเป็นตัวยึดเป็นตัวปัญญาตัวไหวพริบที่แตกฉานในวิชาเหล่านี้ตกมาเป็นหนึ่งของ ภาพรวมว่ากายและจิตรวมกันที่กายวุธทำให้กายนี้เป็นอาวุธทุกสถานการณ์นะครับทุกอริยบท ทุกกรณีเพื่อจะตอบสนองการใช้ป้องกันตัวและฝึกจิตตัวเองฝึกกายตัวเองให้แข็งแรง แล้วก็สู่การใช้ในการต่อสู้ทุกรูปแบบ หญิงชายเล่นได้เป็นไม่เป็นเล่นได้มีพื้นฐานไม่มีพื้นฐานก็เล่นได้หรือฝึกพื้นฐานโดยตรงจากกายวุธเลยก็ได้อันนี้คือเป็นวิธีที่มาจากกายวุธคือกายจิตวิชารวมกันเป็นหนึ่ง นะครับ ครับสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับกายวุธบ้านครูแปลงนะครับ จากอาทิตย์ที่แล้วที่มีการสอนในการป้องกันตัวง่ายๆไปนะครับก็จะมีท่านผู้ชม หลายท่านที่สงสัยว่าจะเข้าข้างหลังโจมตีด้านหลังจะทำยังไงนะครับก็วันนี้ก็มาดูกันว่าเราจะทำยังไงกับการที่ถูกโจมตีด้านหลังครับ สมมติเรายืนอยู่หรือเราเดินอยู่แล้วมีคนมาฟ้างมืออย่างรวดเร็วหรือ เชือกกระชากไปข้างหลังนะครับเราจะทำยังไงดูนะครับ ครับ ให้ตามแรงไปเลยครับตามได้ซ้ำอีกเพราะนั้นถ้าเขาไม่ล้มเนี่ยเราซ้ำได้แต่วิธีการดูก็ทำไมถึงให้ล้มยังไงนะครับพอชากไปเนี่ยตามแรงแล้วเหวี่ยงมือเนี่ยนะครับ ให้แบมือแล้วเอาส้นมือนำแล้วตัดเข้าไปตรงนี้ตรงกรามนะครับ ถึงกรามหลุดได้นะครับถ้าตรงนี้คอต่อก็ทำสลบได้นะครับตรงนี้ขมับแตกถึงตายได้มันอยู่ที่การเหวี่ยงเราเป้าหมายต่อไปแต่แรงเหวี่ยงเนี่ยถ้าไม่อยู่ปั๊บเนี่ยสามารถ พับแขนมาเนี่ย อีกทีได้เลยครับเผลอๆยังคว้าตีเข่าได้อีกเพราะฉะนั้นนี้มันสามารถซ้ำซ้อนได้เมื่อคล่องแคล่วแล้วนะครับต่อเนื่องได้เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับตรงนี้ส่วนความแรงแรงหรือไม่เดี๋ยวลองสาธิตว่าแรงหรือไม่ลองเอาเป้ามาดูนะครับการเหวี่ยง นะครับ เขาอยู่ด้านหลังเราเนี่ยครับแค่เราเหวี่ยงธรรมดาแค่นี้ยังแรงเลยแล้วอยู่มาทั้งตัวเนี่ยนะครับอย่าลืมว่าเราเหวี่ยงทั้งตัวเนี่ย แรงมหาศาลนะครับ เหวี่ยงแค่นี้เราเหวี่ยงแค่เหวี่ยงไปอยากเกร็งอยากฝืนนะครับพอดึงมือไปแล้วก็พลิกตัวเหมือนป๋องแปงเหมือนกันที่เราใช้ การยอมผ้าเนี่ยลอง ล่วงเลยครับตรงนี้แรงเหวี่ยงนี้จะแรงมากนะครับ ท่าต่อไปนะเป็นท่าที่เขา สำหรับคนที่ผมยาวนะครับหรือมีสร้อยคอหรือมีเสื้อที่เขากระชากข้างหลังมาจะทำยังไงนะครับตอนนี้โอเคสมมติว่าผมไม่มีโอเคใช้คอเสื้อแทนแล้วกันนะครับเขาดึงเราหาเรานะครับวิธีเราแก้ไขดึงตามยกขึ้นออกกลับอาทิตย์นะออกได้นะครับวิธีนี้ ให้ตามแรงไปเลยอย่าฝืนผมยาวก็เช่นกันเอาละ ตอนนี้เรามีผมยาวขอเชิญน้องผู้หญิงที่มีผมยาวมาสักคนนะครับลองดูครับโอเคเชิญครับ ครับอย่างนี้นะครับถ้ากรณีเงี้ยถ้าอยู่สไตล์นี้เราซ้ำเติมได้อย่าซ้ำมากเกินไปถ้ารู้ว่าจังหวะดีถ้าตั้งหลักได้วิ่งหนีเลยนะครับพอยืนมองให้ไม่แน่ใจเราวิ่งเลยนะครับถ้ามั่นใจว่าล้มแล้วนะ แต่ถ้าเขาจะลุกต่อเนี่ยอาจจะชาร์จเสี่ยงอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า ถ้าวิ่งอาจจะไม่ทันถ้าที่เสี่ยวนะครับบางครั้งต้องเอาให้จบตรงนั้นเลยแต่ถ้าแม่นแล้วเนี่ยแรงพอเนี่ยถ้าตีไปกระเดือกลูกแรกเนี่ยอยู่แล้วครับอยู่แล้วแต่ลูกสองซ้ำก็ยิ่งเสร็จเลยวันนั้นไม่ต้องห่วงแล้วคุณมีเราวิ่งได้ไกลทีเดียวนะครับต้องแบบนี้พยายามนี้ ที่ดูจากการสาธิตกับหุ่นฝึกแล้วเนี่ยนะครับต้องรู้ว่าเราไม่สามารถใช้เต็มกำลังได้เพราะจุดอ่อนโดนเนี่ยอันตรายนะครับ อันตรายมากๆนะครับอาจเจ็บหลายวันหรือพิการได้เพราะนั้น การฝึกจริงๆต้องฝึกกับเป้านะครับโดยใช้เพื่อน แฟนหรือลูกชายลูกสาวก็ตามที่แข็งแรงพอจะมีเป้าถือได้สักประมาณฝ่ามือซึ่งมีขายทั่วไปนะครับถ้าไม่สะดวกมาที่ยิมเราก็ได้ครับตรงนี้ครับเดี๋ยวดูว่าการฝึกเป็นยังไงนะครับง่ายๆการหมุนตัวตามแรงเขานะครับวิธีการนะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวผู้ลองดูกันแล้วกันนะครับ เราเมื่อเราถูกดึงไปแล้วแค่หมุนตัวกลับไปปั๊บเนี่ยปั๊บตีแรงได้แล้วก็ฟาดคอมาสามารถฝึกแรงได้นะหมุนนี้แค่หมุนตัวเห็นไหมครับเดี๋ยวซ้ำอีกทีนะครับถ้าหมุนตัวปั๊บเนี่ยรางวัลนี้เราตีแรงได้แล้วฟ้าพอมาดีปั๊บเราก็ยิ่งแรงกันที่เขาเนี่ยสามารถฝึกกันที่ได้นะครับอย่างเนี้ย แค่เนี้ยคุณจะได้พลังและความแรงที่สมบูรณ์ทีเดียวนะครับในการตีน้องผู้หญิงต้องทำดูนะครับแบบนี้ ตีเลย ฝึกบ่อยๆซ้ำๆเดี๋ยวมันก็จะแรงขึ้นนะครับพอถึงเวลาใช้มันจะเป็นอัตโนมัตินะครับ ครับสำหรับอาทิตย์นี้ครับการป้องกันตัวจากด้านหลังง่ายๆจาก กายวุฒิบ้านkru praengนะครับ ก็ได้ผ่านมาแล้วนะครับ ถ้าสนใจหรือมีข้อข้องใจสงสัยประการใดก็สามารถติดตาม ข่าวสารได้นะครับสามารถที่จะให้ข้อติดตามข้อมูลเราได้ ส่วนถ้าต้องการที่จะศึกษาต่อ เรียนรู้ต่อก็สามารถที่มาสยามยุทธยิมบ้านkru praeng หรือ ติดตาม Website muaychaiya.com นะครับ แล้วก็ติดต่อโดยเบอร์โทรจากเราได้โดยตรงคือ 086 606 7903 นะครับและ 086 556 0195 แล้วอย่าลืมถ้าชอบรายการของเรานะครับก็สามารถกดติดตามรายการเราได้นะครับ ตลอดเวลาครับผม